มาในเช้าวันหนึ่ง ผม เอก ได้ตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่ด้วยความที่คิดถึงน้าสาว จนผมเองนอนไม่หลับเลยทีเดียว ผมตื่นขึ้นมา ผมเดินออกมาจากหน้าบ้าน แล้วผมก็ยืนมองต้นดอกทองอุไร ที่เบ่งบาน อยู่ที่หน้าบ้านของผม ด้วยความคิดถึงน้าลินครับน้าลินเป็นผู้หญิงที่ใจดีที่ปลูกดอกไม้พวกนี้ ให้ผมไว้ก่อนที่จะออกไปทำงานในต่างจังหวัด สีเหลืองสดของดอกทองอุไรที่สวยงาม สะท้อนแสงแดดอ่อนๆในยามเช้า สร้างความรู้สึกให้กับผมได้ครับ และปลุกความทรงจำในช่วงเวลาที่ผมนั้นได้อยู่กับน้าลิน น้าลินเป็นคนที่รักธรรมชาติมากครับ และมักจะสอนเอกเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้พวกนี้ เธอเคยบอกกับผมว่า ดอกทองอุไรน่ะ เป็นดอกไม้ที่ทนแดดทนฝนมากนะเอก เปรียบเสมือนว่า คนเราที่ต้องแข็งแรงและอดทนในชีวิตได้นี้ ต้องผ่านอุปสรรคอะไรตั้งมากมาย ทุกครั้งที่เอกได้มองดู ดอกไม้เหล่านี้จากฝีมือของน้าสาวของผมได้ปลูกไว้ ผมก็คิดเห็นคำพูดของน้าลินขึ้นมาเลยทันทีครับทำให้ผมนั้น ห่วงใยและคิดถึงน้าลินมากครับ ตอนนี้แม้น้าลินจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับผมก็ตามแต่ เอกก็ยังคงดูแลต้นไม้พวกนี้อย่างดีครับ เพราะต้นทองดอกอุไรนี้ไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักของผมที่มีต่อน้าสาว อย่างน้าลินของผมนั่นเองครับ ผมรู้สึกอบอุ่นที่ได้มอง เหมือนว่าผมได้ฝากความคิดถึงให้น้าลินได้รับรู้ ในความรู้สึกที่ผมมีให้ในทุกๆวันครับ ทุกตอนเย็นแดดร่มลมตก ผมจะนั่งอยู่ที่ม้านั่งหน้าบ้านที่ล้อมรอบเต็มไปด้วยดอกทองอุไรครับ ผมมักจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเวลาที่ผมคิดถึงน้าลิน และวิดีโอคอลไปหาน้าลินเลยทันที บรรยากาศที่หน้าบ้านของผมได้ฟีลมากครับ ม้านั่งที่ผมได้นั่งอยู่มุมหน้าบ้านก็รู้สึกว่าลมจะเย็นดีสบายมากครับทำให้ผมนั้นคิดถึงน้าลินมาก ผมโทรไปหาน้าลิน คุยกับน้าลินทุกวันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าระยะทางจะไกล แต่ผมได้พูดคุยในระหว่างวิดีโอคอลและเห็นหน้าน้าลิน ผมเองก็ดีใจและรู้สึกว่า ผมมีความสุขมากครับ และน้าลินเองก็ทำให้ผมนั้นรู้สึกว่า น้าลินไม่ได้หายไปไหนเลย วันนี้ดอกทองอุไรบานเต็มเลยครับนะ สีเหลือง สวยไปหมดทั้งสวนเลยครับ จริงเหรอเอก จริงครับนะ น้ามองดูสิครับ สีเหลืองสด สวยเหมือนน้าเลยครับนะ น้าดีใจนะ ที่เอกดูแลต้นทองอุไรของน้าได้ดีขนาดนี้ น้าภูมิใจในตัวเอกที่รู้จักความรับผิดชอบ ครับน้า อะไรที่น้าปลูกไว้ ผมจะดูแลให้เต็มที่ เท่าที่ผมจะทำได้ครับน้า ผมคิดถึงน้ามากเลยนะครับ เมื่อไหร่น้าจะกลับมาบ้านสักที อุ๊ย เอก น้ากลับตอนนี้ยังไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะน้ามีงานเยอะ เอาไว้วันหยุดยาวเดี๋ยวน้ากลับบ้านไปหานะ ครับ ถ้างั้นว่างๆ ผมจะขึ้นไปเล่นด้วยกับน้าได้หรือเปล่าล่ะครับน้า ได้สิ เอกว่างวันไหนก็ขึ้นมาเลยนะ แต่น้าไม่ค่อยจะมีเวลาให้เอกนะนอกจากวันหยุด ไม่เป็นไรหรอกครับน้า นี่ผมก็อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร ผมจะฝากต้นทองอุไร แล้วก็ต้นดอกไม้อื่นๆ ให้แม่ช่วยดูแลแทนผมครับ ผมจะขออนุญาตแม่แล้วจะขึ้นไปหาน้า ก่อนที่ผมจะไป คัดเลือกทหารนะครับน้า ได้เลยจ้ะเอก ดีเลย เดี๋ยวน้าจะเตรียมอาหารอร่อยอร่อยไว้ให้กินนะ ครับน้า ผมได้พูดคุยวิดีโอคอลกับน้าลิน ในขณะที่ผมนั้นหันมุมกล้อง ให้น้าลินดูต้นดอกทองอุไรที่หน้าบ้านของผมครับ น้าลินรู้สึกว่าจะชอบและดีใจมากๆ เมื่อเห็นผมดูแล ต้นไม้ดอกไม้พวกนี้ดีจริงๆครับ และทำให้ผมได้เห็นรอยยิ้มของน้าผ่านจอทุกครั้งตลอด ที่น้าลินนั้นได้เห็นดอกไม้เหล่านี้ รู้สึกว่าน้าลินจะภาคภูมิใจในตัวหลานชายคนนี้มากเลยครับ ที่ทำให้น้าลินรู้ว่าหลานชายคนนี้เติบโตมาพร้อมกับมีความรับผิดชอบมากครับ ในวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์ ผมรู้ดีว่าน้าลินนั้นต้องหยุดงาน ผมพยายามโทรหาน้าลินในเวลาว่างๆ ผมอยากจะวิดีโอคอลไปหาน้าลินนานกว่าเดิมครับ เพราะเวลาที่ผมได้คุยโทรศัพท์ทางวิดีโอคอลกับน้าลิน ผมรู้สึกว่ามีความสุขมาก และผมก็รู้สึกว่าผมได้อยู่ใกล้ๆน้าลิน เราทั้งสองคนพูดคุยกันในเรื่องงานครับ และเรื่องชีวิต เรื่องดอกไม้บ้าง ที่เอกได้ตั้งใจดูแลในวันเวลาผ่านไป ผมรู้สึกผูกพันในระหว่างที่ผมได้วิดีโอคอลกับน้าลินอยู่บ่อยๆครับ ทำให้ผมนั้นรู้สึกอยากจะอยู่ใกล้ๆน้าลินมากกว่าเดิม เพราะน้าลินเวลาที่คุยวิดีโอคอลกับผม เธอมักจะยิ้มให้กับผมอยู่ตลอดเวลา และดูเอาใจใส่ผมมาก ทั้งคำพูดและกิริยา และเหมือนว่าน้าลินอยากจะให้ผมไปอยู่ใกล้ๆด้วยซ้ำไป ผมรู้จักใจน้าลินดีครับ ว่าน้าลินนั้นเป็นคนใจดีและมักจะให้โอกาสผมเสมอ และแล้ววันหนึ่ง ผมก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปหาน้าลินอยู่ที่ต่างจังหวัด ผมรู้สึกได้ว่าถึงเวลาแล้วที่ผมต้องไปเยี่ยมน้าลินจริงๆ เมื่อผมมาถึงบ้านเช่าของน้าลินที่น้าลินได้เช่าไว้เพื่อพักพิงอาศัย ในช่วงเวลาทำงาน ผมได้เข้าไปในบริเวณบ้านของน้าลิน ผมก็เห็นดอกทองอุไรน้าลินที่ปลูกไว้ที่หน้าบ้าน เช่นเดียวกันกับหน้าบ้านผม มันดูงดงามมากไม่แตกต่างจากบ้านผมเลยครับ น้าลินดูแลต้นดอกไม้พวกนี้ได้อย่างดีที่เดียว ผมยืนมองและชื่นชมดอกไม้ของน้าลินสักครู่หนึ่ง เป็นยังไงบ้าง ดอกไม้ที่บ้านน้าสวยเหมือนดอกไม้ที่บ้านเอกไหม สวยครับน้า สวยถูกใจผมมากเลยนะครับน้า น้า ดูแลต้นไม้พวกนี้ ดูเหมือนว่าน้าจะเอาใจใส่ต้นไม้พวกนี้จริงๆเลยนะครับ ใช่สิ ก็น้ารัก ถ้าน้าได้รักแล้วน้าก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่ น้ารักการปลูกฝัง และรักเรื่องราว ของน้าที่น้ารู้สึกว่ารัก น้าจะคอยดูแลเขาอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะเกิดอะไรก็ตามแต่ จริงเหรอครับน้า จริงสิ แล้วเอกล่ะ รู้สึกว่าจะรักต้นไม้ พวกนี้เหมือนน้าหรือเปล่า รักสิครับน้า โดยเฉพาะดอกทองอุไรที่น้าได้ปลูกไว้ให้กับผม ผมนี่หมั่นพรวนดินให้น้ำทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ผมฝากให้แม่ดูแลแทนครับในระหว่างที่ผมมาหาน้า อยู่ที่นี่ ผมหวังว่าผมกลับไปที่บ้านจะเห็นต้นดอกทองอุไร ยังบานสะพรั่งอยู่เต็มหน้าบ้านของผม สีเหลืองสดสวยงาม ผมชอบในแบบธรรมชาติ แบบที่น้าชอบนะครับ น้าดีใจจังเลยจ้ะเอก ที่เอกชอบ และก็รักต้นดอกไม้พวกนี้ เอาล่ะนะ ถึงยังไงเอกก็มาถึงบ้านน้าแล้ว วันนี้น้าว่าง วันหยุดของน้าพอดีเลย เอกกินข้าวมาหรือยังล่ะ ยังเลยครับน้า ไม่ต้องห่วงหรอกนะ น้าได้เตรียมกับข้าวอร่อยๆไว้ภายในบ้านเรียบร้อยแล้ว งั้นพวกเราก็เข้าไปกินข้าวในบ้านเลย เอกคงจะเหนื่อยนะเนี่ย ดูสิ มานี่มา เดี๋ยวน้าช่วยถือกระเป๋าให้ ได้ครับน้า จากนั้นผมก็ยื่นกระเป๋าให้น้าของผม เลยทันทีครับเมื่อน้าผมอยากจะช่วย ผมเองก็ไม่เคยขัดใจน้าเลยสักครั้งเดียว ไม่ว่าน้าของผมจะพูดอะไรออกมา เพราะผมรู้อยู่แก่ใจว่าน้าลินของผมนั้นมักจะให้โอกาสผมเสมอ ไม่ว่าผมจะทำผิดหรือทำถูก ผมกับน้าลินได้นั่งพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆและดื่มด่ำกับความสุขในช่วงที่ได้อยู่ใกล้ชิดกันในบ้านหลังนี้ครับ น้าลินของเอกเป็นผู้หญิงที่สวยและใจดี เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอครับและมีน้ำใจต่อทุกๆคนในรอบตัวของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นครับ น้าลินมักจะให้โอกาสผมเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยให้ความรักและความสุขกับผมมาตั้งแต่เด็กครับ ผมจึงรู้สึกสบายใจและรักน้าลินทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้น้าลินครับ ตอนนี้ผมได้พักอยู่บ้านเช่าของน้าลินแล้วครับเป็นหลังเล็กๆกระทัดรัด บ้านชั้นเดียว ที่มี1ห้องนอน1ห้องน้ำ ถึงจะเป็นบ้านหลังเล็กๆแต่ผมก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ เพราะเป็นบ้านที่น้าลินจัดหาไว้ให้กับผม แล้วน้าลินเอง ก็อยู่คนเดียวอย่างมีความสุข ผมเองก็เชื่ออย่างนั้นนะครับถ้าผมเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเล็กๆเดียวกันกับน้าผมก็รู้สึกมีความสุขเช่นกัน เมื่อผมเห็นน้าลินได้ใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้อย่างเรียบง่าย และดูแลต้นดอกทองอุไรที่ล้อมรอบในบ้าน เต็มไปด้วยดอกสีเหลืองอร่าม ทำให้ผมรู้สึกว่าผมยิ่งมีความสุขมากและผม จะจดจำสิ่งดีๆในวันนี้ที่ผมได้อยู่กับน้าลิน ในบ้านหลังนี้ สิ่งดีๆที่ผมได้รับจากน้าลิน เมื่อน้าลินมอบให้ก็มีหลายอย่างที่ผมนั้น ได้รับไว้เหมือนกันครับ ทุกๆครั้งที่น้าลินเลิกงานมาตอนเย็น น้าลินก็มักจะถามไถ่ผมคอยให้แนะนำผมอยู่เสมอ บางครั้งน้าลินก็จะพาผมไปซื้อของมาตกแต่งภายในบ้านเพิ่มเติมครับหรือแนะนำวิธีปลูกต้นไม้ใหม่ๆเพื่อจะให้หน้าบ้านดูสดใสยิ่งกว่าเดิม น้าลินไม่ได้ให้แค่ที่อยู่อาศัยผมครับแต่ยังให้ความรักและความห่วงใย และให้ความรู้สึกที่เป็นครอบครัวเดียวกันให้กับผมด้วยซ้ำไปครับ ผมไม่เคยปิดบังความรู้สึกที่มีต่อน้าลินเลยครับ ผมมักจะบอกน้าลินอยู่เสมอว่าผมรักน้าลิน นอกจากจะเป็นผู้ปกครองที่จะคอยดูแลผมแล้ว น้าลินยังเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในชีวิตของผมด้วยครับ ความรักที่น้าลินมีให้กับผมมาโดยตลอดนั้นไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของการให้โอกาส และให้ความสุขกับผมเท่านั้นครับแต่มันมาพร้อมกับความเข้าใจที่น้าลินมีให้กับผม การใส่ใจในทุกรายละเอียดของผมอยู่ในบ้านหลังนี้ครับ ผมเองแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อน้าลินมีเวลาว่างแบ่งปัน ให้ความอบอุ่นจากผม ผมเองแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับภายในบ้านหลังนี้ เรื่องงานบ้านน้าลินเป็นคนจัดการเองหมด น้าลินมักจะแบ่งปัน สิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับผมได้รับรู้ รู้สึกได้ตลอด เมื่อน้าลินเห็นว่า ผม น่าจะชอบด้วยครับ เอกเป็นยังไงบ้างล่ะมาอยู่บ้านเช่ากับน้า รู้สึกชอบไหม ชอบครับน้าแล้วผมก็ชอบมากเลยครับ บ้านเช่าของน้าน่าอยู่จังเลยนะครับบ้านหลังเล็กๆจัดระเบียบทำความสะอาด เก็บรายละเอียด ได้น่าอยู่มากเลยนะครับน้า ใช่น้ารักความสะอาดน่ะ เวลาน้าจัดบ้านทีไร น้ารู้สึกมีความสุข มองไปแต่ละมุมรู้สึกสบายตาน่ะ ครับผม น้าสาวของผมนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ น้าจะเปลี่ยนได้ยังไงล่ะ น้าก็เป็นน้าคนเดิมนี่แหละ ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยผิดหวังในตัวน้าเลยนะครับตั้งแต่ผม ได้รู้จักกับน้ามาตั้งแต่เด็ก น้าทำให้ผมประทับใจอยู่ตลอดเวลาเลย จริงเหรอเอกบางครั้งคนเราก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะ จริงสิครับน้าในสายตาของผมน้าดีกับผมมาตลอดเลยครับ ถึงแม้ว่าน้าจะทำอะไรผิดหูผิดตาคนอื่นแต่ผม ก็ไม่สนหรอกครับ ขอแต่ว่า น้าดีกับผมก็พอครับ เอาล่ะเอาล่ะ เอกโตแล้วนะ และตอนนี้ กำลังจะไปคัดเลือกทหารอยู่ไม่ใช่เหรอครับน้า น้าปรารถนาขอให้เอก ผ่านไปได้นะในช่วง ที่กำลังรู้สึกลำบากน่ะ ครับผม เมื่อผมได้พูดคุยกับน้าลิน ใช้เวลาทั้งวันที่ได้อยู่ด้วยกันจนถึงช่วงเย็น ผมและน้าลินก็ได้จัดโต๊ะกับข้าวร่วมกันครับ พวกเราสองคนนั่งกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขน้าลินมักจะทำอาหาร ที่ผมชอบอย่างเช่นแกงจืดตำลึงหมูสับ และผัดกะเพราไข่ดาว ผมได้นั่งมองหน้าน้าลินที่จัดจาน อยู่ที่โต๊ะอย่างตั้งใจครับด้วยความรักที่ผมมีให้ผมมองเห็นความเอาใจใส่น้าลินที่มีต่อผมอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเวลานี้มื้ออาหารเย็น ที่ผมกับน้าลินได้นั่งอยู่ใกล้ชิดกันอีกครั้ง ผม และก็น้าลินได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันน้าลินมักจะถามผมขึ้นมาว่า เอก อยู่บ้านเป็นยังไงบ้างการทำงานราบรื่นหรือเปล่า ราบรื่นดีครับน้า แล้วเรื่องเพื่อนๆของเอกล่ะ ได้มาเล่นที่บ้านบ่อยไหม เปล่าเลยครับนะ ตอนนี้ ผมไม่ค่อยคบเพื่อนเท่าไหร่หรอกละครับ ผมรู้สึกอยากจะเก็บตัวมากกว่า อ๋อ ดีแล้วล่ะเอก คบเพื่อนเยอะๆไม่ดีนะ นะว่าถ้าเอกเสร็จธุระจากทางบ้านแล้ว ถ้าไม่มีงานทำอะไรก็มาหาน้าได้ทุกเมื่อนะ น้าพร้อมให้ความช่วยเหลือ ครับณลิน กับข้าวมื้อนี้ณลินทำอร่อยมากเลยนะครับ จริงเหรอเอก นี่เป็นเมนูของเอกชอบทั้งนั้นเลยนะ น้า รู้ว่าเอกชอบแกงจืดตำลึงหมูสับ น้ารู้ว่าเอกชอบแกงจืดตำลึงหมูสับและผัดกะเพราไข่ดาว น้าเลยจัดการให้นะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับน้า น้านี่ ให้ความรัก และเอาใจใส่ผมตลอดเลยนะครับ จนผมนี่ยอมแพ้น้าแล้วนะเนี่ย แหมเอกน้าก็รักหลานชายของน้านี่ มาอยู่กับน้า น้าไม่เคยทำให้เอกผิดหวังหรอกนะ น้าทำให้เต็มที่ ครับ อ่ะนี่เอกกินเยอะๆนะ เดี๋ยวน้าตักให้ แกงจืดตำลึงหมูสับอ่ะกำลังร้อนๆเลย ครับน้า ขอบคุณมากนะครับ น้าก็กินเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมตักกะเพราไข่ดาวให้นะครับน้า ได้เลยจ้ะ ในระหว่างมื้ออาหารเย็น ผม กับน้าลิน ได้นั่งทานข้าวด้วยกันอย่างอร่อยอร่อย ผมชอบเวลาน้าลินกินข้าวกับผมครับ ผมชอบน้าลินนั่งทานข้าวกับผมครับ ผมรู้สึกฟินมาก และมีความสุขทำให้ผมนั้น ทานข้าวได้เยอะมากเลยทีเดียวครับ กินเยอะๆนะเอกน้าทำพิเศษเพื่อเราเลยนะ น้าลินพูดย้ำ ความรู้สึกผมอีกครั้งหนึ่ง ด้วยรอยยิ้ม ที่น้าลินได้ส่งให้กับผมด้วยครับ ผมก็ยิ่งรู้สึกปลื้มเข้าไปใหญ่ ผมยิ้มตอบกลับน้า ด้วยรู้สึกอิ่มเอิบใจมากเลยครับ และผมก็แทบจะตักข้าว ไม่ถูกปากตัวเองเลยในตอนนั้น เพราะความเขินอาย น้าลินนั่นเอง มันเป็นช่วงเวลาที่กินข้าวร่วมโต๊ะกับน้าลิน เป็นช่วงเวลาที่ล้ำค่ามากที่สุดเลยครับ ในช่วงเวลานี้ไม่ใช่แค่เพราะอาหารอร่อย หรือการพูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะครับ แต่เพราะมันเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น จากคนที่เรารักมากที่สุด นั่นแหละครับ ที่ผมไม่อยากจะออกจากบ้านหลังนี้ และไม่อยากจากน้าสาวกลับไปบ้านของตัวเองเลยครับ หลังจากพวกเราได้ทานข้าวเสร็จ เอกก็ช่วยน้าลินเก็บถ้วยจานไปล้างในห้องครัวครับ พร้อมทั้งหยอกล้อกันไปมาอย่างมีความสุข เราทั้งสองคนหัวเราะด้วยกัน และรู้สึกว่าจะแบ่งปันเวลาช่วงเล็กๆ ให้กันอย่างเต็มที่ด้วยความสุขที่มีให้กันครับ เป็นเวลาอีกช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ถึงความสำคัญของน้าลินในชีวิตของผม และดูเหมือนว่า น้าลินนั้นตั้งใจจะแสดงความรักให้กับผมมาก และผมเอง ก็อยากจะตอบแทนความหวังดีที่น้าลินมอบให้กับผมมาโดยตลอดเช่นกันครับ เมื่อถึงเวลานอนในยามค่ำคืนน้าลินได้บอกกับผมว่า เอกน้าได้จัดที่นอนให้เอกอยู่ในห้องนอนแล้วนะ อะไรเหรอครับน้า จัดให้ผมนอนอยู่ในห้องนอน ใช่จ้ะ ผมหันไปมองดูในห้องนอน ในบ้านหลังนี้มีห้องนอนห้องเดียวครับ ซึ่งเป็นห้องนอนที่รู้สึกว่า กว้างมาก และมีที่นอนขนาด 6 ฟุต ปูนอนติดที่พื้นไว้รออยู่แล้ว ผมเองก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดใจมากครับ ที่ผมต้องได้เข้าไปนอนในห้องนอนเล็กๆ เพียงแค่คนเดียว ทั้งๆที่น้าลินนั้น เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ และความรู้สึกของผมอีกอย่าง ผมก็ไม่อยากนอนคนเดียวด้วย ผมรู้สึกเหงาๆยังไงบอกไม่ถูก เมื่ออยู่ใกล้น้าลิน และรู้ตัวดีว่าจะได้เข้าไปนอนในห้องนอนคนเดียว ทั้งๆที่มีน้าลินนั้นคอยอยู่เคียงข้างผมอยู่ตลอดเวลา น้าลินเตรียมที่นอนไว้ให้กับผมเรียบร้อย เห็นว่าเปิดพัดลมและปิดไฟในห้องทำให้บรรยากาศในห้องนั้นเย็นสบาย รอผมแล้วครับ แล้วน้าลินก็บอกกับผมอีกครั้งว่า เอกไปนอนเถอะ เดี๋ยวน้าลินจะนอนอยู่ข้างนอกเองนะ น้าลินพูดกับผมอย่างอ่อนโยน เมื่อผมได้ยินอย่างนั้นแล้ว ผมเองก็ไม่ยอมเช่นกันครับ เมื่อรู้ว่าน้าลินนั้นจะแยกตัวออกไปนอนอยู่ข้างนอก หน้าห้องของผมนั่นเอง ผมรู้สึกไม่อยากจะนอนคนเดียวในห้องอีกต่อไป เมื่อผมเคยชินกับการได้นั่งคุยกับน้าลินก่อนนอนทุกคืนครับ ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็ก ผมเคยอยู่กับน้าลิน และน้าลินเองก็เคยเล่านิทานให้ผมฟังก่อนนอน จนจบเรื่อง ผมจึงรู้สึกว่า ช่วงเวลาที่ผมจะนอนนั้นรู้สึกว่างเปล่า เมื่อต้องอยู่ในห้องเพียงลำพังครับ น้าครับ มีอะไรเหรอเอก ผมขอนอนด้วยได้ไหมครับ อ้าว ทำไมเหรอ ในห้องมันรู้สึกอึดอัดเหรอเอก เปล่าครับน้า ผมไม่อยากนอนคนเดียวครับ เอกคงจะไม่ชินในบ้านหลังนี้ละสิ เปล่าครับน้า ผมอยากจะให้น้า เล่านิทานให้ผมฟังจนจบเรื่องได้ไหมครับ ผมอยากฟังนิทานจากน้าอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ผมจะนอนหลับนะครับ ได้สิเอก ผมพูดกับเสียงออดอ้อนเบาๆ ให้น้าลินของผมรู้สึกสงสารครับ น้าลินของผมหัวเราะเบาๆขึ้นมา แล้วมองหน้าผมด้วยสายตาที่เอ็นดู เอกโตแล้วนะ ยังจะออดอ้อนน้าอีกหรอ ผมยังไม่โตครับน้า หัวใจผมแค่นี้เองนะครับน้า ผมยกนิ้วมือให้กับน้าผมดู ทำให้น้าผม รู้สึกยิ้มและหัวเราะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ในใจน้าก็เต็มไปด้วยความรักที่น้าพร้อมที่จะให้ผมเสมอ เมื่อผมนั้นยังต้องการความใกล้ชิดจากน้าอยู่เหมือนเดิม สุดท้ายน้าลินก็ยอมให้กับผมไปนอนด้วยครับ เราทั้งสองคนพากันไปปูที่นอนด้วยกันอยู่บนพื้น ที่ห้องนั่งเล่นครับ แทนที่จะนอนแยกคนละที่ เอกและก็น้าได้นอนอยู่ใกล้ๆกัน น้าลิน ได้พูดคุยกับผมอยู่เบาๆจนดึก แล้วเล่านิทานให้ผมฟังก่อนนอนจนดึกเช่นกันครับ น้าลินคอยถามเรื่องราวต่างๆในชีวิตของผม จนผมก็อดที่จะเล่าเรื่องราวให้กับน้าฟังไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตของผมครับ จนน้ายิ้มและมีเสียงหัวเราะขึ้นมาเบาๆ ในค่ำคืนนี้ ผมกับน้าลินรู้สึกฟินมากครับ ในที่สุดน้าลินของผม ก็สามารถ บรรเทาความเหนื่อยล้าที่ผมรู้สึกเหนื่อยอยู่ในใจ ว่าอยากนอนอยู่ข้างๆน้าลินให้ได้ น้าลินทำให้ผมมีความสุขอีกครั้งครับ ในบรรยากาศที่เงียบสงบภายในบ้านหลังเล็กๆ และเติมเต็มไปด้วยความรัก ที่น้าลินมอบให้กับผม ผมเอกรู้ดีว่า ไม่ว่าจะนานแค่ไหนน้าลินก็ยังคงเป็นที่พักพิงทางใจของผมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ครับ ผม ในระหว่างที่นอนหลับในช่วงดึก ผมตื่นเช้ามา น้าลินก็อยู่ในอ้อมแขนของผม อย่างอบอุ่น สวัสดีครับ